ก็โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมขอฝากช่องทางการ live stream ของผมไว้ที่เพจ CHK Live นะครับ ให้วิธีการเราจะมาดูนะ ให้กดนี่นะครับ ค้นหาแล้วก็กดไปว่า CHK ก็เป็นวรรคนะครับ แล้วก็ LIVE นะครับ แล้วก็จะเจอแล้วครับ กดเข้าไปครับ เข้าไปกดไลค์ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นวันนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ เข้ามากันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
My weakness comes and goes.
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เขาทำให้ใจผมไหวไม่รู้อะไรเป็นเพราะอะไรทำไมเป็นงั้น ก็ขอแค่เพียงได้มอง ฝันถึงเธอทุกวันทุกวันได้หรือเปล่า เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉัน มันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ ขอร้องให้เธอช่วยหยุด ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉัน มันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ ขอร้องให้เธอช่วยหยุด ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยก็ใครที่